อภินิหาร สมเด็จ พุฒาจารย โต ตอนจบ สมเด็จรักษาโรคระบาดแนวทางสยบโควิด เรื่องของสมเด็จ พุฒาจารย โตนั้น นอกจากจะได้รับการยกย่องว่าพยากรณ์ชีวิตในทางส่วนตัวของบุคคลได้อย่างแม่นยำ หรือการพยากรณ์หวย ได้ถูกต้องทุกครั้ง ในทางการเมืองหรือในกิจการที่เกี่ยวกับกิจการบ้านเมือง ก็ปรากฏว่าสมเด็จพยากรณ์ได้แม่นยำเช่นเดียวกัน อย่างเช่นมีอยู่ครั้งหนึ่ง ในรัชสมัยของพระพุทธเจ้าหลวง พระพุทธเจ้าหลวงเสด็จไปพระราชทานทอดพระกฐินที่วัดระฆัง สมเด็จได้ใช้ผ้าขาวพันเท้าและขาทั้งสองข้างมารับผ้ากฐิน ทำให้พระพุทธเจ้าหลวงทรงงุนงงเป็นอย่างมาก มีรับสั่งถามสมเด็จว่าเหตุใดท่านจึงทำตัวดังนั้น สมเด็จกราบทูลตอบว่า ปีหน้าจะต้องเป็นอย่างนี้ คือหมายถึงข้าราชการทั่วไปจะต้องสวมถุงเท้า พระพุทธเจ้าหลวงแม้จะยังทรงไม่เข้าใจ ที่สมเด็จกราบทูลตอบ ว่าปีหน้าจะต้องเป็นอย่างนี้นั้นหมายถึงอะไร แต่ก็ทรงแย้มพระสรวลและเข้าใจ ว่าในที่สุดก็ทรงลืมคำกราบทูลของสมเด็จเสีย แต่แล้วในที่สุดก็มาถึงอีกครั้งหนึ่งเมื่อทางราชสำนักพระพุทธเจ้าหลวง ได้มีประกาศว่าจะเสด็จพระราชดำเนินไปประพาสต่างประเทศ มีประเทศสิงคโปร์ ปัตตาเวีย และเซอร์มารัง และหลังจากนั้นแล้วพระองค์พร้อมด้วยข้าราชบริพาร ก็เริ่มการเสด็จและไปโดยเรือพระที่นั่ง พิทยามรณยุทธ การประพาสต่างประเทศ ตามประเทศต่างๆนั้นมีกำหนด37วัน เมื่อเสด็จกลับมาแล้ว ปรากฏว่าได้มีพระบรมราชโองการให้เปลี่ยนแปลงขนบธรรมเนียม ในราชสำนักหลายประการ เช่นในการเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ก็โปรดให้สวมถุงเท้ารองเท้า และใช้เสื้อนอกตามแบบอย่างของชาวตะวันตก ที่ไปทอดพระเนตรพบมา และโปรดให้มีการนั่งเก้าอี้เฝ้า แทนที่จะหมอบเฝ้าเช่นในสมัยที่ผ่านมาและแม้เสด็จประพาสณที่ใด ก็โปรดให้แต่งตัวแบบนั้น และยืนเฝ้ารับเสด็จพระราชดำเนิน การที่โปรดให้ข้าราชบริพารที่เข้าเฝ้าสวมถุงเท้านี้ ก็เป็นอันสมจริงตามคำพยากรณ์ที่สมเด็จได้กราบทูลถวายพระพุทธเจ้าหลวงไว้นั่นเองทำให้เป็นที่เลื่องลือในราชสำนักกันครั้งใหญ่ ถึงการพยากรณ์ของสมเด็จที่มีความแม่นยำมาก อย่างไรก็ดี การเปลี่ยนแปลงขนบประเพณีการแต่งกายนั้น ถ้าไปพลิกดูจดหมายเหตุของแผ่นดิน จะเห็นว่าพวกชาวบ้านชาวเมือง ได้พากันโจทย์ขานกันไม่น้อย เช่นในจดหมายเหตุปูมโหน ของเจ้าหมื่นกงศิลรุน ได้กล่าวไว้ว่า ในข้างขึ้นเดือนนี้ ข้าราชการแต่งเสื้อผ้าผูกคอด้วยเป็นธรรมเนียมฝรั่งธรรมเนียมนอก และในหนังสือพิมพ์ฉบับแรกของเมืองไทยซึ่งดำเนินการโดยเอกชน คือหมอบรัดเล่ก็ได้กล่าวไว้ว่า วันที่1 กรกฎาคม ตรงกับวันเสาร์เดือน 8 ขึ้น 14 ค่ำปีมะแม พ.ศ. 2414 ข้าราชการเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเป็นอย่างใหม่ คือสวมถุงเท้ารองเท้าเข้าเฝ้า และยืนเฝ้าเวลาเสด็จออกไปรเวท เรื่องการพยากรณ์เกี่ยวกับอนาคตของบ้านเมือง หรือที่เรียกกันว่าในสมัยนี้ ว่าการพยากรณ์เกี่ยวกับการเมืองนั้นปรากฏว่าสมเด็จก็ได้พยากรณ์ไว้ โดยทำนายถึงอนาคตของเมืองไทยไว้ ซึ่งจะต้องเป็นโดยลำดับดังนี้ 1. มหาการ 2. ผ่านยักษ์ 3. รักมิตร 4. สนิทธรรม 5. จำแขนขาด 6. ราชโจร 7. ชนร้องทุกข์ 8. ยุคทมิฬ 9. ถิ่นตาขาว และก็ 10. ชาวศรีวิไล การพยากรณ์ของสมเด็จในทางการเมืองนี้ ตลอดเวลาที่สมเด็จยังมีชีวิตอยู่ ไม่เคยปรากฏว่าท่านจะได้เคยเปิดเผยกับผู้ใด หรือจะมีใครล่วงรู้ก็หาไม่ แต่ปรากฏว่าเมื่อท่านถึงแก่มรณภาพแล้ว พวกลูกศิษย์ลูกหา ได้จัดการทำความสะอาดกุฏิเป็นการใหญ่ เพื่อประดิษฐานศพของท่าน และก็ได้ไปพบคำพยากรณ์ของท่านดังกล่าว ที่ซุกไว้ใต้ที่นอน แต่อย่างไรก็ตาม คำพยากรณ์ดังกล่าวในข้อ1และข้อ2นั้น ว่ากันว่าเป็นของสมเด็จพระสังฆราชชื่อศรี ซึ่งเป็นพระสังฆราชองค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์ ที่ได้ทำนายเหตุการณ์ทางการเมืองไว้ และปรากฏว่าถูกต้องตามคำทำนายทายทักของท่านทุกประการ พระสังฆราชพระองค์นี้ อยู่ในรัชสมัยของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่1และสิ่งที่ได้เห็นกับตามาก่อนมรณภาพของท่าน อาจเป็นการต้องตรงกันกับคำทำนายก็คือ การที่เมืองไทยในยุคนั้น ซึ่งเป็นยุคปราบดาภิเษก ต้องมีการปราบปรามการต่อต้านในทางการเมืองหลายครั้ง และการทำสงครามนอกประเทศกับพม่า ทำให้ต้องประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วไปอย่างเด็ดขาด และการปรับปรุงกลไกภายในประเทศหลายอย่าง เพื่อให้สอดคล้องกับการทำสงครามนอกประเทศ ส่วนการพยากรณ์ในประการอื่นๆนั้น ยังไม่มีผู้วิจารณ์ไว้ในที่ใด โดยปกติเจ้าประคุณสมเด็จนั้น ท่านมีภารกิจที่สำคัญอีกประการหนึ่งมาตั้งแต่สมัยพระจอมเกล้า คือตำแหน่งหน้าที่ตรงกับสมัยปัจจุบันนี้ ก็คือเจ้ากรมอุตุนิยมวิทยา และท่านได้ปฏิบัติหน้าที่นี้สืบเนื่องมาถึงรัชสมัยพระพุทธเจ้าหลวง เพื่อที่จะคำนวณทางโหราศาสตร์เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่จะรุกรานประชาชนพลเมือง และการทำไร่ไถนาจะได้ผลมากน้อยเพียงใด คำพยากรณ์นี้ ทั้งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระพุทธเจ้าหลวง ทรงเลื่อมใสตลอดมา ว่าเป็นคำพยากรณ์ที่แม่นยำมาก และสามารถที่จะช่วยพระสงฆ์นิกรให้รอดพ้นจากความหายนะได้ จากดินฟ้าอากาศและโรคภัยไข้เจ็บ เล่ากันว่าเวลาที่ท่านจะเข้าไปในพระบรมมหาราชวัง เพื่อที่จะถวายพยากรณ์เหตุการณ์หรือโรคภัยไข้เจ็บแด่ในหลวงทั้งสองพระองค์นั้น ท่านจะต้องหอบหนังสือใบลานกับกากะเยียไปด้วย กากะเยียก็หมายถึงเครื่องวางหนังสือโบราณ ซึ่งทำจากไม้8 อันร้อยไขว้กันอยู่ แต่สมัยนี้ก็คงจะไม่มีแล้ว เมื่อไปถึงเฉพาะพระพักตร์ในหลวง ก็กางกากะเยียออก และนำหนังสือใบลานนั้นตั้งบนกากะเยีย และพยากรณ์ถวายเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเป็นคราวๆไป และนี่เองที่มักจะปรากฏเนืองๆว่าพระจอมเกล้ามักจะทรงอ้างคำพยากรณ์ของสมเด็จในการออกหมายประกาศดังกล่าวนั้นแก่ประชาชนเนืองๆ และตักเตือนให้ประชาชนระมัดระวังในคำประกาศของพระองค์ และด้วยวิธีการกางกากะเยียขึ้น และวางหนังสือลงบนใบลานนั้น ดูเสมือนหนึ่งคล้ายกับการแปลหนังสือ ตั้งแต่นั้นมา จึงมีศัพท์ในพระราชวัง ว่าสมเด็จเข้ามาแปลหนังสือถวาย แต่ที่จริงนั้นไม่ใช่ แต่เป็นการกางกากะเยียใช้ในวิชาการโหราศาสตร์เท่านั้น นอกจากที่เล่ามาแล้วเกี่ยวกับเรื่องอภินิหารของสมเด็จอันมากมายแล้วนั้น อภินิหารของสมเด็จซึ่งท่านได้สร้างมาไว้มากมายเป็นหมื่นๆองค์ก็มีอภินิหารเช่นเดียวกัน และสิ่งที่ผู้คนเลื่อมใสมาก ก็คือการอัญเชิญพระสมเด็จแช่ในน้ำและก็ดื่มกิน ปรากฏว่าหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ แม้ว่าโรคนั้นจะมีอาการร้ายแรง อย่างเช่นอหิวาตกโรค เรื่องนี้พระคุณอาทรภัทรพิสิทธิ์ได้เคยเล่าไว้ ว่าลูกจ้างของท่านเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง มีอาการเป็นโรคอหิวา แต่เมื่อดึกมากแล้ว ร้านรวงที่พอจะซื้อยาได้ในกรุงก็ปิดหมด คุณพระก็นึกอยู่พักหนึ่งก็ตัดสินใจนำพระสมเด็จของท่านที่แขวนไว้ที่คอมาทำการอาราธนา และก็ทำน้ำมนต์ให้กิน ปรากฏว่าเมื่อผู้หญิงคนนั้นดื่มเข้าไปแล้ว ก็นอนหลับไปสักครู่หนึ่งก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็บอกกับคุณพระ ว่ามีพระแก่ๆองค์หนึ่งมาเข้าฝัน บอกว่ายังไม่ตายหรอก ให้ดื่มน้ำมนต์นั้นเรื่อยๆไปเถิด คุณพระอาทรถามว่าที่เห็นในฝันว่าเป็นพระแก่ๆนั้น มีรูปร่างหน้าตาอย่างไร ผู้หญิงนั้นก็บอกว่ามีรูปร่างหน้าตาอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งตรงกับใบหน้าค่าตาของสมเด็จไม่ผิดกันเลย และต่อมาสัก2-3 วัน ปรากฏว่าอาการอหิวาของผู้หญิงคนนั้นก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เลื่องลือกันมาก จนกระทั่งเมื่อคราวที่เกิดอหิวาครั้งใหญ่ในกรุงเทพ ผู้คนล้มตายกันมากมาย ถึงกับบางตำบลต้องรื้อหลังคาทุกบ้านออกให้แร้งลงกินศพ และอพยพหนีกันทั้งตำบล ดังที่กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ได้ทรงบันทึกไว้ ท่านบอกว่าราคาความไข้ คนตายนับได้เกือบใกล้ 4,000 เบาน้อยกว่าเก่า หาเท่าลดกันมาโรงก่อนนั้น100,000 บัญชีเขาจดหมายไว้ในสมุดปูน มากกว่าครั้งหนึ่ง6 เท่าเป็นไป และยังมีบันทึกไว้เป็นโคลงสี่สุภาพว่า เกิดไข้ในวัดมวยละคน ตั้งแต่2ค่ำโดน6เว้น ศิษย์พระวอดวายชน ถึง4เที่ยวนา บางพวกไกลโรคเร้นชีพตั้งยังเหลือ จบเสร็จพระเด็จสิ้นปีรกา โรคป่วงเกิดมีมาทั่วด้าน น้ำน้อยไม่เข้านา เสียมากเที่ยวแห่ ในทุ่งรวงข้าวมาน ใคร่กล้านาเสีย แสดงให้เห็นว่า อหิวาตกโรคที่มาฆ่าชีวิตผู้คนในกรุงเทพ ในยุคนั้น ได้ทำให้ผู้คนตายเหมือนใบไม้ร่วง และนี่เอง ที่น่าจะเชื่อหรือไม่น่าเชื่อว่าด้วยเดชแห่งอภินิหารของพระสมเด็จนั้น ได้ช่วยให้ผู้คนรอดตาย เป็นผักเป็นปลาไปได้ไม่น้อยเหมือนกัน แต่อย่างน้อยชีวิตคนในกรุงก็ได้สิ้นไปเพราะโรคร้าย เมื่อปีพ.ศ. 2416 ถึงเกือบครึ่งหมื่น และก่อนหน้านั้นเมื่อปีพ.ศ. 2410 ได้ฆ่าชีวิตไปถึงแสนคน การที่โรคอหิวาระบาดในครั้งนั้น ขณะที่เมืองไทยยังอยู่ในยุคของการรักษาพยาบาลด้วยสมุนไพรนั้น ได้ทำให้พระพุทธเจ้าหลวง ทรงตกพระทัยยิ่งนัก ในการล้มตายจากของประชาชนของพระองค์ จนกระทั่งแทบจะทำให้กรุงเทพนั้น กลายเป็นเมืองร้าง เพราะฉะนั้นเมื่อมีข่าวเล่าลือว่าพระสมเด็จของพุฒาจารย์โต มีคุณลักษณะอันเป็นอิทธิพลอันน่ามหัศจรรย์ ซึ่งสามารถบันดาลให้ผู้คนรอดตายจากอหิวา รอดตายเพราะอภินิหารอันศักดิ์สิทธิ์ได้ เพียงแต่อาราธนาและทำน้ำมนต์ขึ้นมาดื่ม หรือแช่น้ำดื่มนั้น ได้ทำให้พระองค์ต้องรีบร้อน พระราชทานแจกพระสมเด็จชนิด พระราชทานแจกพระสมเด็จชนิดปรกโพ ที่มีชื่อว่าสมเด็จเขียวเป็นการใหญ่ บรรดาขุนน้ำขุนนางเจ้านาย ก็ได้พากันมารับพระราชทานไปป้องกัน เสมือนวัคซีนกันอหิวาได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าเปรียบในยุคปัจจุบันแล้วก็คงจะไม่ต่างกับโควิด -19 ส่วนเรื่องของยาป้องกันนั้นหากจะใช้สมเด็จแช่น้ำก็คงจะไม่ผิดครับ และการนั้นได้กระทำอภินิหารของพระสมเด็จระบือกระชอนไปทั่วประเทศครับ นอกจากบารมีของพระสมเด็จจะคุ้มกันและให้ความศักดิ์สิทธิ์ในด้านการป้องกันและรักษาอหิวาตกโรคแล้ว ยังปรากฏว่ามีความขลังในประการอื่นๆอย่างเช่นในกรณีที่มีตัวอย่าง ว่าภรรยาข้าบดีรายหนึ่งเจ็บท้อง และไม่ยอมคลอดบุตรมาถึง3 วัน 3 คืนแล้ว ก็ได้มีการอาราธนาทำน้ำมนต์จากพระสมเด็จให้กิน และใช้วิธีทำน้ำมนต์นั้นประพรมที่ศีรษะของหญิงนั้นบ้าง ปรากฏว่าเห็นผลทันตา ก็คือคลอดได้ทันทีอย่างง่ายดาย และก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ที่วัดระฆังในสมัยนั้น เล่ากันว่ายังมีพวกขี้ยาเที่ยวเร่ร่อนไปสมสู่อยู่ที่วัดระฆังมากมายพอดู สมเด็จมาพิจารณาดู ว่าถ้าหากทิ้งพวกเหล่านี้ให้ซ่องสุมอยู่ในวัดนี้ต่อไป วัดระฆังก็จะกลายเป็นแหล่งอาชญากรรม เพราะมั่วสุมทั้งพวกโจรลักขโมย และอันธพาล หนักๆเข้าวัดระฆังก็จะได้ชื่อว่าเป็นที่เพาะแหล่งอาชญากร ทำความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านร้านถิ่นไม่มีที่สิ้นสุด สมเด็จท่านตรึกตรองอยู่ขณะหนึ่ง ท่านก็ออกสัมภาษณ์พวกขี้ยา ซึ่งล้วนแต่ผอมโซเหี่ยวแห้งหัวโตเหล่านั้น ได้ความว่าบางส่วน มีมุ่งหมายที่จะเลิกการสูบฝิ่นกินกัญชากันอย่างเด็ดขาด และพร้อมที่จะประพฤติตัวเป็นสามัญชนต่อไป แต่วิธีการที่ทำอย่างไรจะอดใจได้นั้น พวกเหล่านั้นก็นึกไม่ออกว่าจะทำตัวประการใดดี เมื่อท่านแน่ใจว่าพวกเหล่านี้ต้องการจะอดฝิ่น ท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้ พวกเองลองอดให้ดูสักวันหนึ่ง และเอาเงินที่อดนั้น ไปซื้อตะกั่วถ้ำชามาให้ข้า แล้วข้าจะทำให้อดสำเร็จ คำว่าตะกั่วถ้ำชานี้ในสมัยโน้น ใบชาที่ก็คือใบชาที่มาจากเมืองจีน ที่ใส่ลงมานั้น ใช้ตะกั่วห่อมา เพื่อกันไม่ให้ใบชาชื้น และเมื่อพวกนั้นซื้อมาให้ท่านแล้ว ท่านก็ใช้ตะกั่วนั้น มาทำเป็นพระสมเด็จขึ้นอีกแบบ นอกจากที่ทำด้วยผงต่างๆ พวกเหล่านั้นก็มีความศรัทธาเชื่อมั่น และเคารพในตัวท่านอยู่แล้ว ก็เชื่อฟังท่าน บางคนก็อดได้หลายๆวัน ก็นำไปซื้อตะกั่วอ่อนๆ ที่ห่อชามาถวายท่าน แล้วท่านก็ทำพระสมเด็จจากแผ่นตะกั่วนั้น บอกว่าเมื่อได้รับแจกพระของท่านแล้ว ให้นำไปไว้ในเจดีย์ของท่านที่วัดระฆังองค์หนึ่ง ที่ท่านสร้างไว้ และใกล้ๆกันนั้นยังมีศาลาว่างเปล่าอยู่อีกหลังหนึ่ง เมื่อพวกเหล่านั้นนำพระสมเด็จที่ทำด้วยตะกั่ว ไปไว้ในเจดีย์ที่ท่านทำ ไปไว้ในเจดีย์ ที่ท่านทำเป็นช่องไว้ให้ ท่านก็บอกให้พวกขี้ยาที่เริ่มอดฝิ่นเหล่านั้น พำนักหลับนอนที่นั่นไม่ให้เพ่นพ่านไปไหน ถึงเวลาก็ให้ศิษย์นำข้าวปลาอาหารไปให้ และให้พวกเหล่านั้นท่องบนคาถาสวดมนต์สวดพรกันทุกวัน ปรากฏว่ามีผู้เลื่อมใสศรัทธาไม่น้อย และยังมีนักขี้ยาต่างถิ่นพากันมาอยู่ที่วัดระฆังครั้งนั้นมากมาย จนกระทั่งทำให้ท่านต้องบิณฑบาตมาเลี้ยงดูแทบจะไม่พอกัน แต่แม้กระนั้นท่านก็บอกบุญพระสงฆ์องค์เจ้าลูกวัดของท่าน ให้บริจาคอาหารที่บิณฑบาตมาได้มาบริจาคให้พวกขี้ยา ได้ปะทะประทังชีวิตไปวันๆปรากฏต่อมาบางคนก็สามารถอดได้เด็ดขาด และกลายเป็นสามัญชนไปก็มี บางรายก็กลายเป็นผู้เลื่อมใสศรัทธาในรสพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา ถึงกับขอให้สมเด็จท่านบวชเรียนให้ก็มี แต่ก็มีอยู่มากมายพอๆกันที่อดไม่ไหว และสตุ้งสตังก็ไม่พอที่จะไปซื้อหาฝิ่นมาสูบ ก็เข้าไปขโมยพระสมเด็จตะกั่วถ้ำชา ซึ่งบรรจุไว้ในเจดีย์แล้วนำไปขาย เจดีย์ดังกล่าวนี้ต่อมาชาวบ้านพากันเรียกว่าเจดีย์ขี้ยาก็มี อย่างเมตตามหาโจร มีคราวหนึ่ง ขณะที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตกำลังจำวัดอยู่ในเวลาดึกสงัด มีขโมยแอบย่องเข้ามาใต้ถุนกุฏิเอื้อมมือขึ้นทางช่อง หวังหยิบเอาตะเกียงลานที่วางอยู่ทางปลายเท้าของท่านแต่ก็หยิบไม่ถึง เจ้าประคุณสมเด็จรู้ตัวตื่นขึ้นพอดี ท่านก็ไม่ได้ร้องไล่แต่กลับเอาเท้าเขี่ยตะเกียงให้ อีกคราวก็ตอนท่านกลับจากแสดงธรรมเทศนาที่ต่างจังหวัดโดยทางเรือ โดยเครื่องกันเทศเป็นเสื่อหมอน ระหว่างจอดเรือพักนอนตอนกลางคืน มีขโมยลอยเรือเข้ามาเงียบๆแล้วก็คว้าเอาเสื่อไป เจ้าประคุณผู้เฝ้าดูอยู่ในความมืดจึงพูดขึ้นเรียบๆว่า เอาหมอนไปด้วยสิจ๊ะ พวกโจรตกใจก็รีบจ้ำเรือหนี ท่านก็โยนหมอนตามไปให้ทันที ในสมัยรัชกาลที่ 4มีมิชชันนารีเข้ามาเผยแพร่คริสตศาสนาในสยามหลายคณะ ด้วยความเป็นปราชญ์ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือ ในขณะนั้นทำให้นักบวชต่างศาสนามักมาแลกเปลี่ยนทัศนคติกับท่านอยู่เนืองๆ ครั้งหนึ่งท่านนักบวชของคริสตจักรกล่าวสรรเสริญคุณธรรมของเจ้าประคุณสมเด็จ แต่ก็อดที่จะเปรียบเปรยไม่ได้ว่า ท่านเจ้าประคุณแม้จะมีธรรมะอันลุ่มลึก แต่ในทางโลกก็ไม่สู้จะรู้เรื่องนัก ท่านเจ้าประคุณก็ย้อนว่า ตัวท่านก็คงเช่นเดียวกัน บาทหลวงก็พูดว่า ท่านรู้ดีทั้งทางโลกทางธรรม เช่นรู้ว่าโลกกลมไม่ได้แบน และมีปลาอานนท์หนุนอยู่ ดังคติความเชื่อของคนไทย ที่ได้รับอิทธิพลพระพุทธศาสนา เจ้าประคุณก็แย้งว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ 2,000 กว่าปีมาแล้ว ว่าโลกเรา มีสันฐานกลมเช่นผลมะขามป้อม ที่พระองค์หยิบมาวางไว้บนฝ่าพระหัตถ์ แล้วอาตมายังรู้ด้วยว่า จุดศูนย์กลางของโลกอยู่ที่ไหน ก็อยู่ตรงนี้ไงล่ะท่านบาทหลวง ท่านชี้นิ้วลงตรงหน้า ก็ท่านบอกอยู่แล้วว่าโลกกลม ฉะนั้นไม่ว่าเจ้านิ้วจิ้มลงไปที่ใด มันก็ตรงไปสู่จุดศูนย์กลางได้ทั้งนั้นแหละ ก็จบลงไปแล้วครับ กับประวัติและเรื่องราวบุญญาภินิหารของสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี เอาไว้ติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆมีสาระจากปักหมุดเล่าให้รู้ในคลิปต่อไปครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งไปด้วยนะครับ เพราะจะได้ไม่พลาดกับเรื่องราวดีๆต่อไปกับปักหมุดเล่าให้รู้ครับ คลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ